คือผมเนี่ยเพิ่งไลฟ์ TikTok แล้วการไลฟ์ TikTok ของผมเนี่ยมันเป็นการไลฟ์ที่ดูย้อนหลังไม่ได้ทีมงานผมดูดมาให้เพื่อจะตัดคลิปย่อยนะครับ ผมคุยกับแมวจรอยู่อยู่มีเสียงแทรกขึ้นมาว่าใช่เหมือนผมถามว่าทำไมจะใช้เต้าไต่เหรอใช่พูดมาอย่างนี้เลยซึ่งแบบไม่ได้เอฟเฟกต์ไม่ได้อะไรซึ่งเนี้ยยังช็อกอยู่ซึ่งตอนนี้ยังสัมภาษณ์นี้ยังช็อกอยู่นะครับเมื่อเช้ายังไม่อยากลุกจากที่นอนเลยกลัว เอามึงเอากูเป็นไต่เต้าใช่ไหมมึงกะดังใช่ไหม ใช่ไหม มึงเอากูเป็นไต่เต้าใช่ไหมมึงกะดังใช่ไหม ใช่ไหมมึงถึงมาทำเงี้ยกูอะ โอ้โหขนลุกอีก
พอจะเดาได้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ผมอะไปดูกับหมอคนหนึ่งมานะครับเมื่อต้นปีคือผมอะไม่ได้เป็นคนผู้ชายที่โทรไปนัดเองแต่เวลาผมจะทำการค้าอย่างร่วมธุรกิจกับรุ่นพี่โดมเราก็มีรุ่นพี่คนนี้เราทำนะเราไม่อยากทะเลาะกับเพื่อนเงินของนอกกายแต่เราไม่อยากทำด้วยเงินแค่นี้ทะเลาะกันอ่ะเราก็ต้องดูพวกนี้เป็นปัจจัย ไม่หุนหันพลันแล่นอยู่ๆจะลงทุนกับใครหรือคบใครมันไม่ใช่ไงครับเพราะเราก็ ทีนี้ผมว่าไอ้เสียงผู้หญิงเนี้ยผมไปดูหมอดูคนหนึ่งมาเขาบอกว่าผมมีผู้หญิงคนนี้ตามมา20กว่าปีแล้ว
อืม
แต่ตามมาคนนี้เขาไม่ได้หวังเอาชีวิตหรือทำให้ดวงผมล่มจมแต่เขาอยากเฝ้าดูผมเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยผมไม่รู้ผมกลัวเขาอีก
อืม
เข้าใจว่าเฝ้าดูกูทำไมอ่ะ พี่อย่ามานะนั่นแหละครับมันก็แต่ผมเป็นคนไม่ได้กลัวไงผมก็ถ้าทำใจได้ผมก็บอกแล้วถ้ามาดีเนี่ยเสริมการเสริมงานเราก็จะแผ่เมตตาสิ่งดีสัพเพสัตตาให้เสมอ
อืม
แต่ว่าถ้ามาไม่ดีเราก็ต้องแบบเข้าใจไหมครับมันก็ต้องแบบให้เขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันคือผมก็เป็นคนอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องทางโลกและทางธรรมอะเนาะ ประมาณนี้ครับ
นี้ไหมคะ
คือต้องเด็กไม่เชื่อแต่เป็นคนมีเซนส์ว่าที่นี่ มีอะไรหรือเราควรจะไปที่ไหนแล้วมีเซนส์ว่าเฮ้ยต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่เราจะต้องป้องกันตัวยังไงหรือผมเป็นคนดวงแข็งอ่ะเป็นคนดวงแรงจะเขาเรียกว่าทำอะไรเสี่ยงตายแล้วเนี่ยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็จะไม่ค่อยเปิดไม่เจ็บตัวไม่บาดเจ็บเท่าไหร่คือด้วยพื้นดวงเป็นคนดวงแรงดวงแข็งอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เริ่มรู้ว่ามีเรื่องพวกนี้ทำให้ผมเนี่ย ไม่มั่นใจตัวเองเกินไป
อืม
เพราะว่าขนาดคนดวงแข็งหรืออะไรคนเขาก็โดนของจนตายจนเสียจริตจนจิตตกจนเป็นซึมเศร้าก็มีมากมายซึ่งผมเนี่ยไม่ได้งมงายแต่ผมก็ศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ดูแต่ละคนที่เขามีเคสพวกนี้เขาก็บอกอาการก็ประมาณเดียวกันไม่ใช่แค่ตัวเรานะไม่ได้เห็นแก่ตัวตัวเองคู่ชีวิตเราอ่ะก็จะตกต่ำไปด้วย
อืม
หมายความว่ามันเอาพลังลบมาใส่ตลอดมันก็มีแต่แบบดิ่งดาวอะครับ
พอแก้มูเตลูขนาดไหนคะ
ไม่เลยผมเป็นครอบครัวคนจีนนะครับที่คุณพ่อแทบจะไม่ไหว้พระเลยเพราะคุณพ่อเป็นคนที่ทำงานสำเร็จมาด้วยตัวเองเริ่มจากติดลบไม่มีตังค์จนสำเร็จมาด้วยตัวเองเขาก็เลยไม่ค่อยไหว้อะไรเขาบอกว่าเขาทำทานกับคนรอบตัวเขาเห็นผลกว่าทำบุญ
ไม่เลย อืม
คือเขาจะเป็นคนแบบช่วยเหลือคนลูกน้องเยอะหรืออะไรเงี้ยนะครับ แม่ผมอาจจะเป็นคนดูให้มากกว่าลงเจบ้างดูชะตาบ้างอะไรเงี้ยคุณแม่ผมจะเป็นก็ผมว่าสุภาพสตรีหลายๆท่านทุกๆบ้านเนี่ยก็เหมือนเป็นเสาหลักครอบครัวในเรื่องนี้นะเพราะผู้ชายเราก็ทำอย่างเดียวถ้าไม่มี background ที่ดีมันก็รั่วใช่ไหมครับ ทางแม่ผมก็ดูตรงนี้แต่ผมว่าพ่อผมโดนของผมไม่รู้ด้วย จริงๆยังสงสัยอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบางที character เขาเปลี่ยนไปเลยทุกวันนี้คือของพวกนี้ผมเห็นกับตัวเองจนผมมันก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะแต่ผมไม่กล้าที่จะบอกไปป้าเราไปแม่งเป็นคนไม่เชื่อแล้วเข้าใจไหมเขาจะยิ่งมองผมเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่แม่ผมเขาก็เชื่ออะไรพวกนี้คือคำว่าเชื่อนี่ผมไม่ได้บอกว่าไปหาคนนี้แล้วเขานั่งทางในแล้วย่ามันไม่ใช่ให้เราปฏิบัติทำบุญภาวนาจิตตั้งสมาธิใช่ไหมรู้จักให้อภัย อภัยทานสวดมนต์เติมบุญให้คนในครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นการทำบุญอย่างเงี้ยทำให้ผมเชื่อพวกนี้ผมไม่ต้องใช้เงินมากมายนี่ผมใช้ธนาคารบุญหรือว่าความตั้งใจของตัวเองซึ่งเมียผมภรรยาผมเป็นคนสายนี้อยู่แล้วเป็นคนจิตใจชอบอธิษฐานชอบทำทานกับสัตว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันก็ อาจจะเป็นความงมงายแต่ว่ามันได้ทำบุญไปด้วยผมก็เลยว่ามาทางนี้ก็โอเค เรื่องของ character คนเราเปลี่ยนไปอาจจะ1สภาวะแวดล้อม2คือความน้อยใจหรือปัญหาในใจก็มี3ก็คือการโดนของก็เป็นไปได้ผมอยากให้มันเป็นหนึ่งในปัจจัยในการตัดสินใจของคนคนหนึ่งดีกว่าเพราะในยุคนี้เนี่ยเล่นแร่แปรธาตุไม่งั้นหนังมันจะดังงั้นเนี่ยพี่นกฉัตรหรืออะไรก็ตามที่นะฮะเล่นของคนโดนโอ้โหมันคือมันมีตั้งแต่โบราณตั้งแต่ผมเกิดมาเป็นกี่ภพตั้งแต่สมัยนักรบยุคตั้งแต่สุโขทัยถูกไหมทุกอย่างมันมีการเล่นแร่แปรธาตุเสมอนะครับผมว่าเราก็ระมัดระวังตัวไว้ก็ดีของพวกนี้มัน sensitive อะจะไปบอกให้ใครเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อมันไม่ได้ไงบีมไม่ใช่เป็นคนที่เป็นสายเดินบูชาบีมจะเคารพอาจารย์อะไรหรือว่าพระหรือว่าเมื่อจะพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณอะไรในใจที่บีมศรัทธาแล้วบีมรู้สึกว่าบีมได้ดีกับสิ่งนั้นน่ะบีมก็จะ keep ศรัทธาต่อซึ่งผมนี่ผมมูหรือเปล่าผมก็ศึกษาเยอะ <laughs> อันไม่แต่ว่าอันนี้พวกแบบอาจารย์เขาเล่าให้เราฟังไงเราก็ นั่นแหละครับเอ้ยนี่กูดูมูเลยนะเนี่ย <laughs> กูยังไงบีมทำบุญบ่อย เฉพาะแบบมี occasion ครับอย่างเช่นไม่ใช่เป็นคนสายบริจาคแต่ชาชาเป็นสายบริจาคเพราะเขาคิดว่าสัตว์มันพูดไม่ได้คนเนี่ยเราเจ็บป่วยเราหิวข้าวเราพูดได้แต่สัตว์พวกนี้มันพูดไม่ได้อะมันทรมานเป็นดวงวิญญาณที่ทรมานกว่าเราเยอะผมก็ได้ตรงนี้มาส่วน การทำบุญเนี่ยนะครับ แล้วก็การไหว้พระก็เฉพาะที่เขาทักมาแล้วไหว้ต้องบอกงี้ไม่ได้เป็นมนุษย์สม่ำเสมอในเรื่องของการทำบุญแต่ว่าถ้ามีอะไรบริจาคทานได้ช่วยเหลือคนได้จะเป็นเวนั้นมากกว่า ถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็ตอบไม่ได้แต่ถ้าทุกวันนี้บีมถึงบอกบีมเปลี่ยน character ตัวเองที่จะเข้ากับเพื่อนนักแสดงไม่ต้องมีหัวโขนอะเข้ามาคนในสังคมเงินทองผมไม่สนใจขอให้เกียรติกันอยากถ่ายรูปกันพูดจาให้เกียรติผมผมเป็นเพื่อนแล้วผมคุยกับทุกคนได้หมดซึ่งผมเป็นอย่างนี้ผมมีความสุขแล้วผมก็เพื่อนเยอะไปทุกที่ผม happy มากแต่ว่าแต่ก่อนที่อยู่ในวงการคือทุกคนมันมีทรงอะต้องบอกในสมัยก่อนนะในวงการบันเทิง character แล้วก็กล้าพูดไม่กล้าพูดเดี๋ยวจะหาว่าจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้พอผมเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวแล้วผมตัดเรื่องพวกนั้นไปสวยแล้วไงวะมันก็เฉยๆมันก็แค่รูปลักษณ์คนเราแม่งสวยกินไม่ได้มากมายสวยต้องมีเสน่ห์หรืออะไรคือโจทย์เดี๋ยวนี้มันเยอะไปหมดแล้วคนมันหลากหลายผมถึงว่า เราเป็นอย่างเงี้ยมันสบายใจดีและสมัยก่อนมัน ดาราทุกคนมันปิดตัวเองไม่ได้เปิดร้อยแบบเนี้ยผมก็เรียกจะ เปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตขึ้นอะไรเงี้ยผมถึงอยู่ได้นาน ไม่รู้อยู่ไหนแต่อยู่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
งานตอนนี้มีอะไรบ้าง
มีตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์ครับปีนี้ได้ดูกล้าฝันปล้นสนั่นเมืองอันนี้ผมโชว์ skill drift เองลงมาจากเพชรบูรณ์ ลงมาจากเขาวัดผาซ่อนแก้วลงมาสวยๆเลยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปล้นก็มีนักแสดงนำมากมายน้องก้าวจิรายุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหนังใหญ่ แล้วผมก็จะมีใน Amazon Prime ชื่อเรื่อง Coin Digger เกมศูนย์เหรียญซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์แรกที่จะไปอยู่ใน Amazon Prime Video นะภาพยนตร์ไทย นะฮะจะเป็นซีรีส์ในนั้นแล้วก็จะมี Mono 29 ที่บิมถ่ายไว้ชะตาชาตะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องฮะจะมีภาพยนตร์นอกด้วยเดี๋ยวนี้ไปรับ Netflix ละนั้นผมพี่โดมแล้วก็หุ้นส่วนนะฮะอันนี้ชื่อว่าร้านแรปครับแต่ว่าเป็นแรปพรีเมียมซึ่งร้านเราชื่อแรปเลยอยู่ที่ Beehive ชั้น 2 เป็นรังผึ้งของเมืองทองธานีครับคอนเทนต์บีมพลังใบก็มีอยู่แต่ทีนี้ใบกระท่อมผมโชว์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้ง Facebook IG เพจฟ้าแผบแดงมันบล็อกแล้วผมก็ปลิวเพจไปแล้วอ่ะผมก็เข็ดไง ขอบคุณมากๆครับก็ให้มองภาพลักษณ์บีมใหม่เพราะว่าหน้าตาบีมมันดูเลวอยู่แล้วแล้วเล่นบทเหี้ยก็ยิ่งเลวๆเข้าไปอีกและอีกอย่างหนึ่งคือคนก็จัดบีม by the look เพราะเวลาบีมไม่ยิ้มหน้ามันไม่ได้เลยอ่ะผมเข้าใจเพราะเมียผมด่าผมตลอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็พยายามแบบยิ้มแย้มหรือว่าพยายามแบบเนี้ยผมเปลี่ยน mindset ก็ขอให้เราเป็นเพื่อนกันแบบไร้หัวโขนแล้วก็ให้เกียรติกันอย่างเงี้ยฮะผมเชื่อว่าเราเริ่มจากจุดเล็กๆอย่างนี้นะ ในรูปแบบประเทศชาติมันก็ใหญ่เอง ทุกช่องทางของบีมทุกแพลตฟอร์มนะฮะในการออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กบีมศรัณยูนะครับ TikTok บีมมี 18 ช่องฝากติดตามด้วยปิวเยอะเกิน แล้วก็แอปฟ้าของบีมบีมศรัณยู V2 เพราะ V1 ปิวครับ แล้วก็ YouTube ของบีมก็บีมศรัณยู Channel